พัฒนาการทางการแพทย์ด้วยการใช้ประโยชน์จากรังสีที่โรงพยาบาลศิริราชยังคงพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง เมื่อนายแพทย์ร่มไทรสุวรรณิก จบการศึกษาด้านเวชศาสตร์นิวเคลียร์จากสหรัฐอเมริกา ได้เป็นผู้ผลักดันให้เกิดห้องปฏิบัติการและวินิจฉัยเรดิโอไอโซโทปขึ้น ภายในแผนกรังสีวิทยาเมื่อปีพุทธศักราช 2498 ซึ่งปัจจุบันคือหน่วยเวชศาสตร์นิวเคลียร์โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ประโยชน์จากรังสีในด้านเวชศาสตร์นิวเคลียร์ของประเทศไทย
เวชศาสตร์นิวเคลียร์เนี่ยเราเอาสารกัมมันตรังสีมาใช้ทีนี้คุณสมบัติของสารกัมมันตรังสีเนี่ยก็คือว่ามันเป็นสารที่ไม่คงตัว จะมีการสลายตัวนะคะ ในขั้นตอนของการสลายตัวเนี่ยก็จะมีการให้เป็นรังสีแกมมา รังสี X นะคะ หรือว่าเป็นอนุภาค เบต้าออกมานะคะ
สารกัมมันตรังสีที่ถูกส่งผ่านเข้าร่างกาย จะกระจายไปตามอวัยวะเป้าหมาย ซึ่งจะถูกตรวจด้วยเครื่องวัดรังสีแกมมาเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยและการบำบัดรักษาโรคได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้นายแพทย์ร่มไทรยังเป็นผู้บุกเบิกการนำไอโอดีน 131 มาใช้ในการตรวจการทำงานของต่อมไทรอยด์และโรคคอพอกเป็นพิษ ซึ่งเป็นปัญหาสุขภาวะของคนไทยจำนวนมากในเวลานั้น ที่สำคัญนายแพทย์ร่มไทรผู้นี้ยังเป็นผู้ผลักดันให้สำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันติในยุคนั้นริเริ่มโครงการผลิตสารไอโซโทปรังสีขึ้น เพื่อทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งปัจจุบันภารกิจนี้เป็นของศูนย์ไอโซโทปรังสีแห่งสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชน ที่ทำหน้าที่สนับสนุนการบริการแก่โรงพยาบาลและสถาบันต่างๆ มากกว่า 25 แห่ง และเกิดประโยชน์ต่อผู้ป่วยไม่น้อยกว่า 30,000 คนต่อปี จึงไม่แปลกเลยที่นายแพทย์ร่มไทรสุวรรณิกผู้นี้ จะได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งเวชศาสตร์นิวเคลียร์ ผู้มีคุณูปการอันใหญ่หลวงของวงการแพทย์ไทยในปัจจุบัน